สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สูตรหวยลาว สูตรที่2กันนะคะ นี้เราก็ จะมา คำนวณสูตรหวยลาวกันนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่ติดตามสูตรหวยลาวที่2กันนะคะ ผลรางวัลของสูตรหวยลาวที่2ก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูเลข ผลของ หวยลาวที่2กันนะคะ ว่าออกอะไรนะคะ3ตัวนะคะออกที่279นะคะ2ตัวก็52นะคะ นี่ก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมารอลุ้นกันในวันจันทร์ ที่9กันนะคะ จันทร์9เดือน3มีนานะคะ63กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมารอลุ้นกันวันที่9มีนา63กันนะคะว่า หวยลาวกันนะคะ นี่เราก็อยู่ในช่องหวยลาวสูตรที่2กันนะคะ นี่นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆนะคะที่ติดตามสูตรหวยลาวที่2นะคะ สูตรหวยลาวที่2ของเรานี่ก็ เข้านะคะ เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เข้า2ตัวล่างนะคะ เดี๋ยวเรามา เดินสายเดินกันต่อเลยนะคะเดินสู่กันต่อเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเดินกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราย้อนไปที่ ของวันที่5กันนะคะ5724นะคะ เราจะใช้สูตร2ตัวนะคะ ก็คือ57นะคะเอามาบวกกันนะคะ5บวก7เท่ากับ12นะคะ เราจะใช้ตัวทดหลังก็คือ2นะคะ นับเพิ่มแต้มนะคะเป็น3เป็น4เป็น5นะคะ เราก็จะใช้เหมือนกันนะคะในการสูตรหาคู่ชนของเราก็คือ ใช้5กับ7เนี่ยนะคะบวกกันนะคะ5บวก7เท่ากับ12นะคะ ใช้ตัวทดหลังก็คือ2นะคะ นับเพิ่มแต้มอีก1ก็คือ3นะคะ 3บวกกับ4คงที่ก็จะได้7นะคะ7บวกกับ2คงที่ก็จะได้เป็น7 8 9ก็จะเป็น9นะคะ ทีนี้ ในเลขคู่ชนของเราก็จะมี2 3 7 9ในเลขอีกชุดหนึ่งนะคะก็จะมี2 3 4 5นะคะ เราจะมาจับ คู่ชุดกันนะคะ เราจะเริ่มคู่ชุดที่2กันก่อนนะคะ2 2 2 3 2 7และ2 9นะคะ มาดูคู่ชุดที่3กันนะคะ3 2 3 3 3 7และ3 9นะคะ คู่ชุดที่4นะคะ4 2 4 3 4 7และ4 9นะคะ คู่ชุดที่5นะคะ5 2 5 3 5 7และ5 9นะคะ ของเราถูกที่52นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สูตรส่วน7นะคะ ที่ติด7ของเรานะคะ มันไม่มีนะคะเพราะว่า7กับ9มาด้วยกันนะคะเพื่อนๆนี้ของเรา7มาคู่กับมาติดกับ9นะคะก็กลายเป็น7กับ9มาด้วยกันในนี้นะคะมันไม่ได้มาในคู่ตรงข้ามนะคะ ก็ขออภัยนะคะไม่งั้นเราก็อาจจะถูกที่25และ79นะคะ ก็ในสาย7ของเราก็มีอยู่ที่57นะคะ มันไม่ติดเพราะมาด้วยกันนะคะคือ9กับ7มาด้วยกันนะคะ แปลว่างวดนี้เราถูกกันนะคะ ในวันที่5นี้เราถูกกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มในวันที่9กันนะคะวันจันทร์ เดี๋ยวเราจะเริ่มคำนวณสูตรกันเลยนะคะ เราจะใช้52นะคะ ในการคำนวณสูตรนะคะ5บวกกับ2นะคะ เราจะเริ่ม คำนวณชุดล่างกันก่อนนะคะ5บวก2เท่ากับ7นะคะ7นับเพิ่มแต้มนะคะ เป็น8เป็น9และเป็น0นะคะ นี่เราก็จะได้7 8 9 0นะคะ นี่เราก็มาดูคู่ชนนะคะ คู่ชนของเรานะคะ เอาตรงนี้ดีกว่านะคะมันติดกัน5บวก2เท่ากับ7นะคะ นับเพิ่มแต้มอีก1ก็เป็น8นะคะ8บวกกับ4คงที่นะคะ8บวก4 8เท่ากับ12เราจะใช้ตัวทดหลังก็คือ2นะคะ2บวกกับ2คงที่นะคะ ก็จะได้เป็น4นะคะ นี่เราก็จะมาจับเป็นคู่ชุดกันนะคะ เราจะจับคู่ชุดที่7กันก่อนนะคะ7 7 7 8 7 2และ74นะคะ คู่ชุดที่8นะคะ8 7 8 8 8 2และ84นะคะ ชุดที่9นะคะ9 7 9 8 9 2 9 4นะคะ คู่ชุด0นะคะ0 7 0 8 0 2และ04นะคะ นี้เราก็จะมาดู กันในงวด วันจันทร์ที่9นะคะ เดี๋ยวแอดจะทำการ ตัดเลขให้กับเพื่อนๆนะคะนิดหนึ่งนะคะ เพื่อให้มันแม่นยำขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตัดกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะรัดกุมนิดนึงนะคะ เราจะตัดกันอยู่ที่ มี3ตัวนะคะคือ5 6 7นะคะ ในสายนี้นะคะ5นะคะ ไม่มีนะคะ6นะคะ ไม่มีนะคะ สาย7นะคะ เราจะเอา7มาทำเป็นการตัดนะคะ แอดจะทำการรูด สีแถบให้กับเพื่อนๆนะคะเพื่อในการเน้นเลขนะคะ เราจะเน้นเลขในสาย7กันนะคะ7 7 8 7 9 7นะคะและ07นะคะ แล้วก็72นะคะ และ74นะคะ78นี่เรามีแล้วนะคะก็คือ87นะคะ เราก็เลยไม่รูดให้นะคะ อันนี้เราก็จะมาลองกันดูใน แถบสีส้มที่แอดรูดให้นะคะ ก็คือสาย7นะคะ เพราะว่าในสายที่แอดคำนวณจะมี5 6 7จะมา1ตัวนะคะ นี้ในสูตรที่เราคำนวณก็คือติด7นะคะ เราก็จะเล่น7 7 8 7 9 7 0 7นะคะ และ72 74นะคะ ส่วน78นี่ซ้ำนะคะเราไม่เอา ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องหวยเด็ดหวยดัง เป็นกำลังใจให้กับแอดมินในการคำนวณสูตรนะคะ แอดมินก็เริ่ม มาหาสูตรตัดให้กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อเป็นความแม่นยำในการเล่นนะคะ เพื่อตัวเลขจะได้น้อยลงนะคะเพื่อนๆถ้าชอบในสูตรที่แอดตัดให้ก็ได้นะคะ ที่แอดรูดให้ก็ได้นะคะ นี่เราก็อยู่ที่สูตรหวยลาวที่2กันนะคะ ก็ เมื่อที่แล้วแอดไม่ได้ตัดให้นะคะ ถ้าแอดตัดให้แอดก็คงจะตัดที่สาย2นะคะเพราะว่าแอดไปทดลอง สูตรที่1กันแล้วนะคะ แอดตัดที่สาย2ให้แต่ถ้าแอดมาตัดที่สาย2ในสูตรที่2เพื่อนๆก็จะถูกนะคะ ก็ขออภัยนะคะที่แอดไม่ตัดให้นะคะ นี่แอดก็ลองมายังไม่มั่นใจในการตัดสูตรนะคะกลัวพลาด คราวนี้ก็เลยลองกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะที่กดติดตามหวยเด็ดหวยดังนะคะ และเป็นกำลังใจให้กับ หวยเด็ดหวยดังด้วยนะคะเพื่อนๆขอขอบคุณนะคะ